คุณค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่าน
อืมเอาแล้วครับตอนนี้
โอ้มาแล้วค่ะหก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 
อืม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 
หกหกหก
อืม
หกหกหก
แม่นางเอางั้นเลยเหรอ
อืม
ใช่นะคะ FC
หืม
อืม
หกมาแล้วค่ะ
ข้างบนศูนย์ข้างล่างหก
อืมอืมอืม
หกมาแล้วค่ะหกมาแล้วหกมาแล้ว
อืมอืมอืม
ศูนย์นะคะศูนย์กับหก
อืม
เห็นไหมธูปหนูไม่ต้องลุ้นเลย FC
เออ FC ครับ
สาม
สาม
ไหนอะ
สาม
ลุ้นกันเอา
ธูปหนูไม่ต้องลุ้นเลยค่ะ
ศูนย์หก
แปดหรือเปล่านะหกศูนย์หก
ศูนย์หก ศูนย์หกข้างล่างอะไร
ศูนย์หกหก
ธูปเซรีน่าไม่ต้องลุ้นนาน FC เอ้ยธูปเซรีน่าไม่ต้องลุ้นนาน
เห็นไหมซุ่มทุ่มสลีน่าไม่ต้องลุ้น
อืม อืม
ไม่ต้องลุ้นนานเลย FC
พูดได้
โอ้โห
พูดไหน
เอ้ยไอ้นะ
พี่นาน อะไร
ทำ
ไม่ใช่ ค่อยไม่ได้ตด
พี่นั้นทำอะไร
โอ้ โห
เอ้ย ค่อยลุ้นไง
รุ่นจนโต๊ะแตก
เอาค่อยลุ้นไง
รุ่นคักโพด
มันไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้นมั้ง
โอ้
โอ้ยมันก็บ้างเลย
โอ้
โอ้ยหมดเป็นเรื่องธรรมชาติ
โอ้ โอ้
ไม่จริง
รุ่นจนรุ่นจนโต๊ะแตกไหม
ตดแตกเลย
เงียบไรจัง
เอาอีหยังละมัน
ผู้ใดตอน
มัน
มอมีพี่แหละโอ้
มัน มันตด
โห
ไอ้ตอน
มอเบียร์ไปโต๊ะ
ฮาโลวีนเนี่ยนี่มื้อนี้
โอ้ โห
ฮาโลวีนเด้ฮะ
บอข่อยหูแล้วเพิ่นเป็นหยังจังตดมึงทานังเพิ่นแน่
ใช่พี่เดือด
ไม่
ลมลมมันออก
เพิ่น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 ลุ้นนะเพิ่นลุ้นในใจนะฮุกใช่ไหมเสียงแบบนี้ใช่ไหม
แมนฮุกฮุก
ไม่เอาเนี่ยดีนะมัน
เดี๋ยว
แม่
เดี๋ยวคุณทัศนีบอกว่าเป็น
เดี๋ยว ปีดโอ้ยค่อยอุตส่าห์ขมิบแล้วเด้สิ
โอ้ยเอาเอาเอา
เดี๋ยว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 ปีด
เอามาแล้วมาแล้วอะไรอะไรครับเนี่ยนี่
โอ้เขาเล่นเขา
ตัวสุดท้ายเลขหยัง
โอ้โห
เล่นเผาเลยอ่ะ FC เฮ้ยมามันมั่งเลย
มันมันเลขอะไรเนี่ยเนี่ย
ว่าทำไมเร็วจัง
เล็ก
ของพี่จุดครึ่งชั่วโมงนะพี่เจ็ด
มันหกหรือศูนย์เนี่ยพี่
เขาเผา
ศูนย์ศูนย์หกหรือเปล่า
เขาเผาเลย เขาไม่เอาขังเลย
เอาพี่ใช่ไหมแปดหรือเปล่าเนี่ยแปดหรือเปล่า
อืมตาดีได้ตาร้ายเสียเด้
อ่า FC ดูอ่ะ
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
ขนาดเมื่อกี้นี่ยังบอกฮุกนะ
หรือศูนย์หกหกฮะฮุก
พี่ว่าเก้าเก้าศูนย์
ไม่จำเสียงได้เมื่อกี้นะ
แปด
ฮุกปิ๊ด
หกแปด
ฮุกปิ๊ด
แหมพี่ชอบสดไม่ไม่ไม่นี่เลยนะ
โอ้พี่ก็ตดตนลุ้นระทึกเนาะเงียบก็เงียบไหม
เอ้
จังมาใส่โอ้โห
ย เอ้ ย เอาตอนเนียนๆนี่แหละ
อืม
ย
ใจ
อืม
นางนาง
ใจใจอีกสักรอบไหมพูดมากเนี่ยเอาสักรอบไหมเอาวะ
อืม
อ่ะเอาเอาพี่นัทอ่ะทูบพี่นัททีเนี้ยแปล
อ่ะอ่ะ
เลขเลขหยัง
ทูบพี่นัทหน่อยไหม
โอ้ FC อันนี้ศูนย์หกหก
เนี่ยมา
ศูนย์คือเหม็น
อื้อหือออกมาดีกว่าคอยบุรุษน้ำเน่า
ไม่หยัง เหม็นมากเลย
พี่พี่นี่พี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาทอด
ไม่ไม่ต้องหลักฐานอยู่ที่พี่เลย
เดี๋ยวก่อนพี่พี่กำลังจะก้มลงอย่างนี้พี่จะไม่เห็นเลย มันอะแอบมาตด
ไม่ไม่ไม่
หนูว่าดี
ไม่มีไม่มีไม่มี
กำลังจะก้มดูไอ้ทูบ
นะ
เห็นเลย กินอะไรเดี๋ยวนะนะ
สงสัยอยากจะได้อยู่ในทั้งในพ่อมาทีนี่
เป็นอย่าง
อันนี้ ใครตอดบอกมาอยู่นี้
มันตด
เบียร์แม่ตรวจเบียร์แม่ตรวจเบียร์แม่ตรวจ
ค่อยอ่ะ มีทั้งเสียงมีทั้งต่อน
พี่ไม่ใช่พี่เหมือนกัน
ไอเนี่ยแหละชอบเบียร์ ฮะ
พี่ไม่
พี่เดือน
ไม่ไม่ไม่
อ่า ไอ้ไม่มีใครว่า
เมื่อกี้พี่เดือนได้กลิ่นใช่ไหม
บอพี่กำลังสิกลมยังพันได้กินปานไหน
อื
ค่อยยังไม่ได้กินอะไรเลย
ม
ฮะ
เมื่อกี้เข้าจมูกหนูเต็มเต็มๆเลย
รุ่นจนโต๊ะแตกไหมโอ้โห
มันแม่นบ่นะ
ใช่
นู่นมันโถตด
ไม่เชื่อ
เออ เออ
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะลุ้นต่อ
ไอ้ไอ้ไอ้แปลของเรามาที่อันนี้
ยาเด้อรอบหน่อยเด้อยาเด้อพี่มันเลขอะไรเนี่ยเลข
เออ
มันเหมือนเลขศูนย์มันมันแตกเลยเนี่ย
ศูนย์หกหก
เนาะ
ก็ก็
ศูนย์หกหก
นานาเขาไปเผาขนาดนั้นน่ะ
มันเผาเอาเลย
น่าน่าจะน่าจะศูนย์หกหกนี่แหละไม่ว่านะ
เผา
ใช่ศูนย์หกหกเดียว
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก FC
ดูดูในในโทรศัพท์พี่ชัดเจนเลยเห็นปะ
ศูนย์หกหก
อืมเออใช่
โทรศัพท์พี่อะชัด
ศูนย์หกหกขำหา
อืม เลขคู่เลยไหม
ศูนย์หกบอก
หกหกไหม
หนูว่ามันจะเป็นศูนย์เก้าก็ได้
ใช่
เก้าก็ได้หกก็ได้
เก้าเก้าก็ได้หกหกก็ได้เหม็น
อืม
หกหกก็ได้
เหม็นจนออกนอกจอวสัน FC บอก
อือหือ
เอาแป้งมาทาหิน
อืม
ไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยนะ
โอ้เหม็นมากอะ
อืม
ขอ นะ มันไม่ได้ตด
อย่า
โอ้โหหลักหลักฐานมาทางพี่เลย
อย่า
กิน
เบียร์ได้กินปะ
ไม่ได้กินแล้วเนาะ
บ่ได้กิ
ขนาดบิโดนแค่หางเนี่ย
น เขาไม่ได้ตด
เบียร์โดนแค่หาง พี่เดือนโดนหัวเต็ม
ใช่
และเข้าใจความรู้สึกค่อยยัง
อ้าวอ้าวยอมรับแล้ว ทีนี้ยอมรับแล้ว
บอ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 สองหินสองหินนี่อ่ะ
โอ้ย
อ่ะสองหินนี่เอาทาแป้งไว้ให้แล้วเนี่ยเอา
อืมอืมเอาเอา
เอา
โอ้โห
เฮ้ย
ใช่ค่ะ FC อาอาวุธชีวภาพ
รุ่นคักรุ่นแน่
เอาชีวภาพอ่ะอ่ะดูหินนี่เอา
โอเคเอา
อ่ะ ใครจะทาแป้ง อ่ะ พี่นัททาแป้งอ่ะ
แป้งอยู่ใส่ละ
อืม
เอา
พี่เพชรอยู่ข้างหน้าบ้านนะ
ใส่แป้งมาทาไป
นี่นี่นี่ยังอยู่
ไหน
นี่
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
อ่าพี่นัทตาดีนะเนี่ย
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การ
นี่นี่ FC
รับชมนะครับผมสวัสดีครับ
เนี่ย